สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะนี่คือทิ้งคิดคลับกับไจตนย์ค่ะฝากคำถามได้เลยที่หมายเลขหนึ่งหกสี่สี่หรือว่าจะเป็น Facebook นะคะหาคำว่าทิ้งภาษาไทยแล้วก็ไปฝากไว้ในกล่องข้อความคำถามทุกคำถามนั้นถือว่าเป็นการแบ่งปันกันนะคะวันนี้คุณเอกภาพแบ่งปันกันด้วยคำถามที่ว่าผมรู้สึกว่าผมเบื่อผมเบื่อเรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวันเพราะมันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วมันก็ทำหัวใจของผมเต้นไม่เป็นท่าว่าอย่างนั้นนะคะผมไม่ชอบการเครียดไม่ชอบเรื่องของความกังวลหดหู่ผมเบื่ออารมณ์นี้มากว่ากันว่าถ้าใครเบื่ออารมณ์แบบนี้ต่อไปจะทิ้งได้หมดเลยเพราะว่าเมื่อเราเริ่มเบื่อแสดงว่าเราเห็นโทษของมันแล้วมันก็จะทำให้เราทิ้งได้ทิ้งอารมณ์นั้นได้แล้วก็จะนำไปสู่ความหลุดพ้นหรือที่เรียกว่านิพพานได้อืมนี่เป็นคำถามของคุณเอกภาพนะคะซึ่งก็สอดคล้องกับเมื่อวานที่มีคำถามเรื่องนิพพานจากลุงทองคำมานะคะแปลว่าพ้นทุกข์แปลว่าหมดเรื่องทุกข์แล้วเนี่ยนะคะก็คุณเอกภาพคะที่คุณเอกภาพถามมาว่ารู้สึกเบื่อกับอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วมันแหมมันรู้สึกมันมันเกิดขึ้นในใจเนาะมันไม่อยากจะเป็นคนที่รู้สึกเครียดรู้สึกหนักใจรู้สึกที่มันมีเรื่องในหัวใจตลอดเวลาแล้วก็ถ้าฝึกปฏิบัติต่อไปเนี่ยมันจะทิ้งได้อันนี้ต้องชวนก่อนชวนคุณเอกภาพให้กลับมามองดีๆก่อนว่าที่เราเบื่อเนี่ยเบื่อแบบไหนเบื่อเป็นเพราะว่าเราเบื่อเพราะว่ามันไม่เป็นดั่งใจเราหรือเปล่าเบื่อเพราะมันไม่เป็นอย่างที่เราคาดหรือเปล่าเบื่อเพราะมันไม่เป็นไปตามที่เราวางแผนเอาไว้หรือเปล่าเบื่อเพราะเราหมั่นไส้เบื่อเพราะเราหงุดหงิดเบื่อเพราะเราไม่ชอบใจอ่าต้องตรวจค้นดีๆต้องตรวจดีๆว่าใจของเราเนี่ยเบื่อเพราะอะไรมีคำถามไหมมีคำตอบไหมนะคะถามว่าเพราะอะไรเพราะอะไรถามตัวเองแล้วก็มองความรู้สึกของตัวเองให้ได้ว่าที่เราบอกว่าเราเบื่อเราเบื่อเนี่ยมันเพราะอะไรเพราะมันไม่เป็นอย่างที่เราหวังหรือเปล่าอย่างที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยนะคะถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยแสดงว่าอันเนี้ยไม่เรียกว่าเบื่อจริงยังไม่เรียกว่าเบื่อจริงนะคะมันยังมีความรู้สึกเขาเรียกว่าขัดเคืองขุ่นเคืองใจปนๆอยู่มันยังมีความรู้สึกที่เรียกว่ามันเป็นมันเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นละอองเป็นละอองเป็นธุลีธุลีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูให้ดีว่า มันต้องใช้ความรู้สึก ถ้า เราสังเกตว่าเราเบื่อ เนี่ยแสดงว่ามันกำลังคิด ความคิดเนี่ยเป็นความเพลินอย่างหนึ่ง คิดแล้วมันเพลิน ไม่ใช่คิดแค่เรื่องไปเที่ยวสนุกสนานและเพลินไม่ใช่ ความคิดเนี่ยเป็นความเพลินอย่างหนึ่ง เมื่อเราเพลินอยู่เราก็จะ วนอยู่กับสิ่งที่เรียกว่า เป็นเป็นความทุกข์อยู่ เป็นความอึดอัดขัดใจอยู่ มันยังเป็นความเพลินอยู่ เพราะฉะนั้น เมื่อเราเห็นแล้วเนี่ยว่ามันมีกระบวนการคิดตรงนี้อยู่เนี่ย ก็ให้มันทิ้งไป ทิ้งมันไป กลับมาอยู่ที่การรู้สึกถึงลมหายใจเข้าออกของเรา ต่อไป ให้กลับมาเป็นอย่างนี้ กลับมาเป็นอย่างนี้ คือเราไม่เอากับอารมณ์นั้น เราไม่อยากจะไปสัมผัสกับอารมณ์นั้นแล้วนะคะ แต่ แทนที่เราจะมองคนที่เหมือนว่าทำให้เราเกิดความรู้สึกเช่นนั้นอะไรขึ้นมาเนี่ย ด้วยความขัดเคือง ด้วยความหมั่นไส้ ด้วยความแค้นใจอะไรก็ตาม แต่เราจะมองเขาด้วยความอ่อนโยนเป็นมิตรและมีเมตตา เพราะเข้าใจเขามากขึ้น อันเนี้ย อันเนี้ยเรียกว่าทิ้งได้จริง ไปสู่ความหมดทุกข์นั่นแหละ วิธีการแบบนี้นะคะ ก็ต้องลองสำรวจตัวเอง เมื่อสำรวจได้แล้วเนี่ย ค่อยๆทิ้งมันไป ค่อยๆทิ้งมันไป มันจะทิ้งของมันเองค่ะ มันจะทิ้งของมันเองอยู่แล้ว เราไม่ต้องไป อืม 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 สตาร์ทเครื่องว่าจะทิ้งไม่ต้อง มันจะทิ้งของมันเอง เมื่อมันยังมีความรู้สึกแบบนี้มา มันทิ้งของมันเอง แล้วมันก็จะกลับมาที่ลมหายใจกับการมีสติของเรา ณ เวลานั้นเองนะคะ เรื่องแบบนี้ต้องลงมือ เราคุยกันแบบนี้ไม่ได้ คุยกันไม่ได้ คุยกันอย่างเดียวไม่ได้ ต้องลงมือถึงจะพิสูจน์ได้ด้วยตัวของเราเองว่า นี่แหละที่เรียกว่ารู้ได้เฉพาะตน และเมื่อรู้แล้วก็เชิญชวนคนอื่นให้มารู้ในเรื่องนี้ด้วย ก็ต้องขอขอบคุณคุณเอกภาพนะคะ ที่ใช้คำถามมาเพื่อแบ่งปัน สมาคมของเราสมาชิกของเรานะคะ ทิ้งคิดคลับกับไจตนะค่ะ วันนี้ก็ต้องบอกลา พรุ่งนี้เรากลับมาใหม่นะคะ ที่นี่ที่เดิม สบพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด ทุ่มครึ่งโดยประมาณเวลาของเรา ลาค่ะ พรุ่งนี้มาสวัสดีค่ะ